คำเตือนนะ เนื้อหาในนี้เนี่ยสร้างมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลย คิดซะว่ามานั่งล้อมวงฟังผมโม้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะ ชิลๆสนุกๆ อย่าไปซีเรียส เอาละในสงครามของพวกเครื่องจักรกลหนักเนี่ยนะ ทุกคนแม่งรู้จักแต่ไอ้ยักษ์ใหญ่ที่คำรามลั่นปฐพี แต่ฟังให้ดีนะ มันมีอสูรกายสีน้ำเงินอยู่ตัวหนึ่งที่แม่งไม่ได้เกิดจากสายพานการผลิตเหมือนชาวบ้านเขา แต่มันถูกหลอมขึ้นมาจากเตาถลุงเหล็ก เรื่องของแม่งโคตรสุด จะเล่าให้ฟัง ในขณะที่ไอ้ยักษ์สองตัวนั่นกำลังซัดกันนัวด้วยพละกำลัง ไอ้ตัวประหลาดสีน้ำเงินเขียวตัวนี้แหละ มันค่อยๆแทรกตัวขึ้นมาจากเงามืด แล้วเปลี่ยนเกมการแข่งทั้งหมด ด้วยนวัตกรรมที่แม่งโคตรเงียบ แต่ทรงพลังชิบหาย และชื่อของมันก็คือ Kobelco จะให้เข้าใจไอ้ Kobelco เนี่ยนะ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของมันเลย กลับไปที่ที่เหล็กกล้าแม่งไม่ใช่แค่วัสดุ แต่มันคือจิตวิญญาณของเครื่องจักร นี่แหละเรื่องราวการเกิดของมัน เอ้ย ฟังไม่ผิดหรอก บริษัทเครื่องจักรกลหนักที่แม่งไม่ได้เริ่มจากการสร้างเครื่องจักร มันเป็นไปได้ยังไงวะ คำตอบแม่งซ่อนอยู่ในหัวใจของพวกมันนั่นแหละ นี่ไง ความลับของมัน Kobelco แม่งไม่ใช่แค่คนทำเครื่องจักร แต่พวกมันคือปรมาจารย์ด้านเหล็กกล้าเว้ย พวกมันเกิดมาจากบริษัทโกเบสตีลเข้าใจยัง โลหะวิทยาคือ DNA ของมัน พวกมันไม่ได้ไปซื้อเหล็ก แต่พวกมันสร้างเหล็กขึ้นมาเอง นี่แหละความได้เปรียบที่ไม่มีใครเทียบได้ ปี 1930 ตอนที่คนทั้งโลกยังดูถูกฝีมือคนญี่ปุ่น Kobelco แม่งสร้างตำนานเลย สร้างไอ้ 50K รถขุดเหมืองไฟฟ้าคันแรกของญี่ปุ่นขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ตบหน้าพวกที่ดูถูกนะ แต่มันทำงานได้ดีกว่าของฝรั่งอีก ตำนานมันเริ่มจากตรงนี้แหละ พอครองญี่ปุ่นได้แล้วนะ Kobelco มันก็มองไปที่เวทีโลก แต่แผนของมันไม่ใช่การเดินเข้าไปซัดตรงๆ แต่เป็นการใช้สมอง พวกมันยอมเป็นศิษย์ของยักษ์ใหญ่ เพื่อเตรียมตัวที่จะขยี้ครูของมันเอง ปี 1955 Kobelco ไปจับมือกับ P&H ยักษ์ใหญ่จากอเมริกา เป็นการเดินหมากที่โคตรฉลาดเลย ไปเรียนรู้จากตัวท็อปเพื่อเอามาต่อยอด ในขณะที่ P&H กำลังสอนวิชาให้อยู่นะ Kobelco แม่งแอบซุ่มพัฒนาสูตรลับของตัวเองอยู่เงียบๆ ทั้งความแม่นยำทั้งประสิทธิภาพ แล้ววันพิพากษาก็มาถึง พร้อมกับเจ้า H2O8 ด้วยระบบไฮดรอลิกเต็มรูปแบบ Kobelco ไม่ใช่แค่แยกตัวเป็นอิสระนะ แต่มันกลายเป็นผู้บุกเบิกไปเลย ศิษย์แม่งเก่งกว่าครูแล้วเว้ย และซีรีส์ SK ในตำนานก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พอเป็นอิสระแล้ว Kobelco ก็ปลดปล่อยการปฏิวัติของมันออกมา การปฏิวัติที่จะเปลี่ยนโลกของการก่อสร้างให้เป็นสีใหม่ นั่นก็คือสีน้ำเงินแห่งนวัตกรรม การปฏิวัติมันเริ่มแบบห้าวๆเลย พวกมันทิ้งสีเหลืองแบบเดิมๆไป แล้วหันมาใช้สีน้ำเงินเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มันไม่ใช่แค่สีนะเว้ย แต่มันคือการประกาศก้องว่า อนาคตของการก่อสร้างน่ะ มันต้องสะอาด มีประสิทธิภาพ และเป็นสีน้ำเงินเว้ย ลองคิดภาพตามนะ รถขุดที่แม่งเงียบ เงียบจนแทบไม่ได้ยินเสียงว่ามันกำลังทำงานอยู่ นั่นแหละคือเวทมนต์ของระบบ i-Way Indraw ของ Kobelco การปฏิวัติความเงียบที่เปลี่ยนโฉมหน้าการทำงานในเมืองไปตลอดกาล Kobelco มันไม่เคยเดินตามใคร มันสร้างทางของมันเอง พวกมันเป็นพวกแรก ๆ ที่บุกเบิกเทคโนโลยีไฮบริด ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก่อนใครเพื่อน ในขณะที่เจ้าอื่นยังงมโข่งอยู่เลย วิสัยทัศน์ของมันนี่แหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นผู้นำแบบไม่มีใครเถียง แต่ Kobelco มันก็มีด้านมืดของมันเหมือนกัน ด้านของการทำลายล้าง เพราะบางครั้งการจะสร้างของใหม่ได้ มันก็ต้องทำลายของเก่าทิ้งไปก่อน และในศาสตร์แห่งการรื้อถอน พวกมันคือราชัน
65 เมตร นั่นคือความสูงที่อสูรทำลายล้างของพวกมันเอื้อมถึง สูงกว่าตึก 20 ชั้นอีกนะเว้ย เป็นวิศวกรรมที่แม่งท้าทายแรงโน้มถ่วงของโลก
นี่คือ SK 3500D ราชาแห่งการรื้อถอนที่ Guinness World Record ต้องจารึกชื่อไว้ แขนของมันน่ะถูกหลอมขึ้นจากเหล็กกล้าในตำนานของ Kobe Steel นั่นแหละคือเครื่องพิสูจน์ถึงความแข็งแกร่ง และนวัตกรรมของ Kobelco แต่ในจุดที่รุ่งโรจน์ที่สุด เงามัจจุราชก็ได้คืบคลานเข้ามา วิกฤตที่พร้อมจะทำลายทุกอย่างที่พวกมันสร้างมา และมันก็มาจากใจกลางของบริษัทเอง ตอนที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลก Kobelco ไม่รู้ตัวเลยว่าพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้น พายุที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของพวกมัน และขู่ว่าจะลบชื่อของมันออกจากแผนที่ไปเลย แล้วพายุก็ซัดเข้ามาเต็มๆ ข่าวฉาวเรื่องการปลอมแปลงข้อมูลใน Global Steel ชื่อที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของคุณภาพ ตอนนี้แม่งเน่าเฟะ ชื่อเสียงของ Kobelco ที่หลอมขึ้นมาจากเหล็กกล้ากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ในความมืดมิดนั่นแหละหัวใจเหล็กที่แท้จริงของ Kobelco มันเริ่มเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง เพราะในยามวิกฤตนี่แหละ ที่แชมเปี้ยนตัวจริงจะถูกหลอมขึ้นมา
แบรนด์ที่พังขนาดเนี้ยมันจะรอดได้ยังไงวะ ใช้เงินเหรอ หรือไปกราบตีนขอโทษ ไม่เลย คำตอบของ Kobelco แม่งทรงพลังกว่านั้นเยอะ
สิ่งที่ช่วยพวกมันไว้ไม่ใช่การตลาด แต่คือความภักดี ความภักดีของตัวเครื่องจักรและคนที่ใช้งานมัน เพราะคุณภาพของจริงมันปลอมกันไม่ได้ แล้วความไว้วางใจนี่แหละ คือเหล็กกล้าที่แข็งแกร่งที่สุด
Kobelco แม่งฟื้นจากกองขี้เถ้าไม่ใช่ด้วยคำพูดแต่ด้วยการกระทำ วิศวกรรมของมันเอาชนะข่าวฉาวได้ และชื่อ SK ที่มาจากการรวมกันของ Steel กับ Kobe ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทรหดและคุณภาพที่ไม่มีวันสั่นคลอน
เรื่องของ Kobelco มันสอนบทเรียนให้เรานะ ว่าเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุด มันไม่ได้ถูกหลอมขึ้นมาในที่ที่สงบสุข แต่มันถูกหลอมขึ้นท่ามกลางพายุเว้ย และความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อผ่านความชิบหายมาแล้วเท่านั้น
เพราะฉะนั้นนะ ครั้งต่อไปที่เห็นไอ้อสูรกายสีน้ำเงินพวกนี้ทำงานอยู่ ให้จำเรื่องราวของมันเอาไว้ มันเป็นแค่เครื่องจักร หรือมันคือเครื่องพิสูจน์ที่มีชีวิต ว่าถ้ามีหัวใจที่ทำจากเหล็กกล้า เราก็จะผ่านพายุไปได้ทุกครั้ง ถ้าเรื่องที่ผมเล่าวันนี้มันถึงใจ อย่าลืม กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็ทุบปุ่มถูกใจให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่